ขอโทษนะที่ผมต้องพูดตรงๆผู้นำรัฐบาลนี้ ไม่ได้รังเกียจเรื่องการการ รังเกียจการผูกขาดเพราะก็เติบโตมาจากการผูกขาดใช่ไหมครับ เติบโตมาจากครอบครัวการผูกขาดใช่ไหมครับ เขาย่อมเห็นประโยชน์ของการผูกขาดใครอยู่ในแวดวงไหนก็จะเห็นประโยชน์ของแวดวงนั้น แล้วทำไงครับ เมื่อไม่ เมื่อไม่รังเกียจเรื่องการผูกขาด วิธีหนึ่งที่ทำได้ก็คือแจกคนที่มันจน พัฒนาการจากเดิมที่อำนาจกับประโยชน์ทางเศรษฐกิจมันมาด้วยกันเนี่ย อำนาจปัจจุบันนี้มันค่อยๆชิปจากกลุ่มทหาร มาอยู่กลุ่มทุน ที่ไปอยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองคุณอลงกรณ์ก็พูดชัดเจน เพราะฉะนั้นเบื้องหลังพรรคการเมืองลองนึกภาพดูสิครับ ว่ามีพรรคการเมืองไหนที่หลุดจากอำนาจทุนที่อยู่ข้างหลังบ้าง สันหน้าว่าเกือบจะไม่มี ผมไม่ต้องพูดรายละเอียดทุกคนอยู่ในแวดวงตรงนี้ มองเห็นภาพ ถามว่าผูกขาดอะไร ทั้งสองสามท่านที่พูดมาทั้งหมด ผูกขาดหนักที่สุดอยู่สามเรื่อง หนึ่งคือเรื่องอุปโภคบริโภค ขายปลีกขายส่ง ถามว่าใช่ไหมมีการควบรวมใช่ไหมอย่างที่อาจารย์พรเทพพูด ชัดเจน ดูว่าขยายกิจการด้วยไม่ใช่ซบเซาลง เพราะควบรวมกิจการ ประการที่สองคือเรื่องสื่อสารโทรคมนาคมอินเทอร์เน็ตระบบทั้งหลาย ควบรวมกิจการ True ดี แท็ก Market Share ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง พระราชบัญญัติแข่งขันทางการค้าหรือ Antitrust Law เนี่ย มันควรจะกำหนดอย่างมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประเทศไทยก็ไปกำหนดที่ ห้าสิบ เพราะ อิทธิพลของใครเราก็รู้อิทธิพลของผลประโยชน์มันทำให้ เราดำเนินการไม่ได้มีพระราชบัญญัติก็เหมือนที่คุณอลงกรณ์พูด มีก็เหมือนกับไม่มีมีแล้วก็จัดการใครไม่ได้ไปจัดการโรงน้ำแข็งเล็กๆน้อยๆอย่างที่อาจารย์พรเทพพูด มันจบ ตกลงตรงนี้ นะครับ มันชี้ให้เห็นอันหนึ่งว่าการผูกขาดมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการผูกขาดทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้มันเป็นการผูกขาดทางการเมืองด้วย และไม่ใช่เช่นนั้นมันเป็นการผูกขาดทางทรัพยากรด้วย ทรัพยากรก็พูดเยอะแยะหมดอาจารย์พรเทพก็พูดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ มีหุ้นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์มีที่ดินเท่าไหร่ โอ้ น่ากลัวไหมครับ เราพูดแต่เรื่องผูกขาดเศรษฐกิจแต่ทำไปทำมาเราเห็นว่ามันผูกขาดการเมืองเพราะมันอยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นทุนพลังงานทุนโทรคมนาคมทุนขายปลีก แล้วเผลอๆไอ้สองสามอย่างนี้มันยังพันกันอีกมันยังมีทุนเดียวกันอีก แล้วก็อยู่เบื้องหลังพรรคการเมือง แล้วก็ครอบครองทรัพยากรอย่างมหาศาล อุปโภคบริโภคไม่ใช่เพียงแค่ของธรรมดาเท่านั้นเหล้าเบียร์บุหรี่ ไปหมด มันลามไปถึงเรื่องของการผูกขาดกระบวนการยุติธรรมใช่ไหม โอ้ ไปหนักเข้าไปอีกมีอิทธิพลเหนือกระบวนการยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการศาล หรือใครเถียงผม ตกลงมันไม่ใช่ผูกขาดเพียงแค่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องเดียว แล้ว ธุรกิจผูกขาดเหล่านี้ไม่ได้อยู่เบื้องหลังพวกนี้เท่านั้น อยู่เบื้องหลังสื่อด้วยหรือเปล่า ผมเพิ่งหลุดออกมาจากประธานไทย พี บี เอส ผมจึงกล้าพูดให้มันตรงไปตรงมามากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ออกมาพูด เพราะว่าผมก็ต้องรักษา องค์กรเพราะว่าผมเป็นประธานบอร์ด แต่ไหนๆพูดก็พูดเถอะ บริษัทพวกนี้ ไปมีทีวีช่องหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่งไปมีทีวีอีกช่องหนึ่งใช่ไหม อีกเจ้าหนึ่งไปมีอยู่เบื้องหลังไปซื้อไปควบรวมอีกเจ้าหนึ่งใช่ไหม ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้เพราะวันนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะที่พูดมาทั้งหมดแต่ทุกคนเห็นภาพหมด สื่อก็ถูก ผูกขาด ครอบงำ แล้วเราจะแปลกใจอะไรครับกับเรื่องความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำจึงเกิดปัญหาหนักที่สุด เท่าที่ผมเคยประสบมาผมเจ็ดสิบห้าปีของอายุ ผมว่าตอนนี้เหลื่อมล้ำสุดมากสุดเท่าที่เห็นมา และเปรียบเทียบกับในโลกเราอยู่ในอันดับต้นๆอาจจะเป็นมาเป็นเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำในเร็วๆนี้ พอถ้ามันเหลื่อมล้ำ แล้วมันก็เกิดความยากจน มันก็ไปด้วยกันกับโจทย์นี้ ถามว่าแล้วชาวบ้านทำไมยากจน เราก็ตอบว่าเพราะขาดโอกาส มันขาดโอกาสหมดเลย ในทุกเรื่องที่พูดมาเมื่อกี้นี้ ก็คงไม่ต้องบรรยายอีกแล้วว่ามันขาดโอกาสเพราะอะไร ผมก็เป็นลูกชาวบ้าน แต่ผมเป็นปลาที่หลุดจากร่างแห เพราะโครงสร้างมันทารุณมาก แต่ผมโชคดีแต่ถามว่ามีสักกี่คนที่จะโชคดี ที่ปลาที่หลุดร่างแหได้ น้อยมาก เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า บ้านเราปัญหาหนักครับ คราวนี้ไอ้เรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ย ถามว่ามีอำนาจในปัจจุบันรัฐบาลปัจจุบันเขารังเกียจเรื่องของการผูกขาดหรือเปล่า ขอโทษนะที่ผมต้องพูดตรงๆผู้นำรัฐบาลนี้ ไม่ได้รังเกียจเรื่องการการผูกรังเกียจการผูกขาดเพราะก็เติบโตมาจากการผูกขาดใช่ไหมครับ เติบโตมาจากครอบครัวการผูกขาดใช่ไหมครับ เขาย่อมเห็นประโยชน์ของการผูกขาดใครอยู่ในแวดวงไหนก็จะเห็นประโยชน์ของแวดวงนั้น แล้วทำไงครับ เมื่อไม่ เมื่อไม่รังเกียจเรื่องการผูกขาด วิธีหนึ่งที่ทำได้ก็คือแจกคนที่มันจน ไม่รังเกียจอาจจะ ส่งเสริมการผูกขาดด้วยซ้ำ เสร็จแล้วก็แจก คนจน ก็มีอยู่สองอย่างนั่นนะครับที่ที่จะทำให้ระบบมันเดินต่อไปได้ให้มันเอื้อต่อไปได้ ก็คือทำให้มันจนแล้วก็แจก ก็จบ แล้วก็ตอกย้ำระบบอุปถัมภ์ในสังคมไทย เพราะชาวบ้านชอบอยู่แล้วที่จะได้รับการแจกการแถม ชาวบ้าน อยากจะให้นายช่วยในระบบอุปถัมภ์ของไทยแต่เดิม ก็ไปตอกย้ำระบบอุปถัมภ์แทนที่จะให้คนพึ่งตัวเองพยายามที่จะต่อสู้เพื่อพึ่งตัวเอง แต่ได้รับของแจกของแถมชอบ จึงมีรูปแบบการแจกการแถมการช่วยเต็มไปหมดเลย ก็ไม่ต้องพูดอีกว่าอะไรบ้าง ไม่ต้องยกตัวอย่างคนละหมื่นไม่ต้องยกตัวอย่างไอ้นู่นไอ้นี่ ผมว่าในในแวดวงตรงนี้เราเราเข้าใจกันดีอยู่แล้ว จบไหมครับประเทศ ผมอยากจะไปให้ หนักเข้าไปอีก แล้วพรรคประชาธิปัตย์จะไปร่วมกับเขาได้ยังไง ต้องต้องตั้งคำถาม ให้คิด ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เคยคิดว่าเป็นทางเลือกหนึ่ง ถ้าวิเคราะห์ได้ขณะที่คุณอลงกรณ์วิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้ จริงๆผมเกือบไม่ต้องพูดนะคุณอลงกรณ์พูดไปเยอะแยะหมดแล้ว ผมย้อนนั่นเองว่าแล้วแล้วเราไปร่วมกับเขาได้ยังไงในเมื่อ การบริหารประเทศเขาไม่ได้รังเกียจเรื่องการผูกขาด และเบื้องหลังทั้งหมดก็มาจากการผูกขาดใช่ไหมที่อยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองทั้งหลายที่ร่วมกัน ในเมื่อบอกขอให้ผมพูดตรงไปตรงมาและวิจารณ์ประชาธิปัตย์ด้วยผมก็ต้องถามตรงๆเนี่ยแต่เป็นคำถามใหญ่แต่ไม่แล้วก็ยังไม่อยากที่จะพูดรายละเอียดมากไปกว่านั้น ผมอยากจะบอกว่า นอกจากเรื่องของความ เหลื่อมล้ำที่เกิดจากผูกขาด รัฐยังซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำลงไปอีก โดยการหาเงินของรัฐ รัฐ ได้รายได้จากภาษีอากรท่านทั้งหลายรู้ใช่ไหมครับว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากภาษีทางอ้อม ภาษีทางอ้อมคืออะไรครับ ภาษีทางอ้อมก็คือภาษีที่พวกเราจับจ่ายใช้สอยแวตทั้งหลาย ทุกคนโดนหมด คนจนก็โดนเหมือนเหมือนกับคนรวย แต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วต่อรายได้ของคนจนจะเสียในอัตราที่สูงมาก คนรวยจะเสียในอัตราที่ต่ำกว่าถ้าเทียบต่อรายได้ รัฐดึงเงินจากคนส่วนมากเข้ามา เป็นภาษีอากร ขณะเดียวกันออกสลากกินแบ่งมาทุก เดือนละสองครั้ง งวดหนึ่งเพิ่มจากสามสิบกว่าล้านฉบับเป็นหนึ่งร้อยล้านฉบับปัจจุบันนี้ รู้ไหมครับว่าหนึ่งร้อยล้านฉบับ ท่านคูณแปดสิบเข้าไป ทุกสิบห้าวันจะดูดเงิน แปดพัน ล้าน คูณยี่สิบสี่เข้าไปปีหนึ่งประมาณ สองแสน ล้าน สลากกินแบ่ง เป็นสิ่งที่ ถ้าท่านลูกศิษย์อาจารย์ป่วยผมนะลูกศิษย์อาจารย์ป่วย อาจารย์ป่วยเคยพูดไว้ว่าสลากกินแบ่งเนี่ยมันมีข้อดีอันเดียวก็คือสร้าง ความหวังลมๆแล้งๆให้ชาวบ้าน เพราะชาวบ้านเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยความหวัง แต่มันสร้างความ ไม่ทัดเทียม สร้างสร้างช่องว่างของคนให้มากขึ้น เพราะปีละสองแสนล้าน แต่คนที่ถูกอะไรนะที่ถูกรางวัลมีไม่กี่คนที่กระจุกตัว และยิ่งกว่านั้นสองแสนล้าน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาตัดออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจ่ายเป็นเงินรางวัล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปไหนครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เข้ารัฐ กระทรวงคลัง ก็ไปเอาเงินจากคนจนอีก และอีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ ระบบการตลาด เรียกว่าอย่างนั้นก็แล้วกันแต่เราก็รู้กันดีว่าใครได้ เพราะฉะนั้น รัฐเนี่ยก็เป็นตัวดีนะครับ ในการที่ทำให้ความเหลื่อมล้ำ มันมากขึ้นนอกจากการผูกขาดเฉยๆ